สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวาคม สองพันสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Nine of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Wands สี่ไม้ ไพ่ The Hangman แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Pentacles สามถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ห้าเหรียญ Page of Wands ไพ่ Eight of Swords นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายได้ The Magician อิทธิพลใต้สำรับได้ Ten of Wands ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่แปดไม้เกิดขึ้น ไพ่แปดไม้เนี่ยแปลว่าตัวตนของชาวกันย์ลัคนากันย์มีโอกาสที่จะมีการงานที่มีการพัฒนา มีการเติบโต มีศักยภาพนะครับ กับในเรื่องของการทำงานประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้น มีการต่อยอดที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อะไรที่ติดขัดอยู่ อะไรที่มันเป็นลักษณะของการที่เรารู้สึกว่ามันช้า มันหน่วง มันไม่ได้ดังใจ ตอนนี้แหละมันจะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ว่องไว มาแบบปุบปับฉับพลัน มาแบบกระทันหัน มาแบบรัวๆเลยนะครับ เรื่องการงานเนี่ยมีโอกาสเติบโตในสายงานที่ดีด้วย แล้วก็มีโอกาสที่การงานจะพัฒนาไปในทางที่เรานั้นเติบโตนะครับ มั่นคงที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ บางสิ่งบางอย่างของชาวกันย์ลัคนากันย์การงานยังได้เด็กถือไม้ด้วย เด็กถือไม้แปลว่าชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยอาจจะมีการต่อยอดมีการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปนิดนึง บางทีแล้วชาวกันย์อาจจะต้องหาในเรื่องของประสบการณ์ความรู้การงานนะครับ บางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมมากขึ้นด้วย อาจจะมีหนทางของการงานที่มีการต่อยอดมีการพัฒนาที่ดีนะครับ มีโอกาสที่ตัวคุณเองจะเหมือนกับเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดีขึ้น มีแนวโน้มของการงานที่ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น และสามารถที่จะนำประสิทธิภาพของตัวคุณเองนั้นมาทำให้การงานนั้นต่อยอดแล้วก็พัฒนาที่ว่องไวและรวดเร็วแบบพุ่งกระฉูดแบบนี้เลยทีเดียว แปดไม้ แต่มันมีข้อเสียอยู่เล็กๆนะครับ เพราะว่าไพ่แปดไม้มันหมายถึงไพ่ประจำตัวด้วย แปลว่าอารมณ์ความรู้สึกของตัวชาวกันลัคนากันเนี่ยอาจจะมีความเซนซิทีฟง่ายนิดหน่อย แล้วก็อาจจะคิดอะไรแล้วใจร้อนเกินไปอยากทำแบบนั้นน่ะอาจจะหุนหันพลันแล่นไปนิดนึง อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดูจังหวะดูโอกาสก่อน ในช่วงของเศรษฐกิจแบบนี้บางทีแล้วอ่ะมันกำลังจะเกิดภาวะ recession ถูกไหมครับ มันกำลังจะมีเศรษฐกิจถดถอย แต่ผมคิดว่าอาจจะถดถอยได้ แต่มันก็ยังมีโอกาสแฝงอยู่ตรงนั้นอยู่ เพราะถ้าเกิดเราดูในดวงเมืองและดวงโลก ดาวพฤหัสบดีเนี่ยกำลังจะ ขึ้นจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษไปทับกับลัคนาดวงโลก แล้วก็ดวงเมืองด้วย ทำให้มีการเติบโตมีการพัฒนานะครับ แต่มันจะเป็นภพมรณะของชาวราศีกันย์แล้วก็ลัคนากันย์ ตำแหน่งที่ได้เป็นราชาโชคด้วย มันแปลว่าชาวกันลัคนากันเนี่ยอาจจะได้เงินก้อนเงินต่างๆ หรือการติดต่อการสื่อสารกับต่างถิ่นแดนไกลแบบนี้นะครับ มีการติดต่อมีการสื่อสารที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะติดต่อกับในเรื่องของเอ่อ ต่างประเทศนะครับ จะเด่นมากเลยนะ ชาวกันแล้วก็ลัคนากันเนี่ยใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็พุ่งทะยานเลยนะครับ แบบนั้นเป็นต้นเนาะ แล้วก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้การงานที่ดี มีความมั่นคงกับในเรื่องของตัวตนของตัวเราเองมากขึ้น ถ้าคุณทำถูกกับงาน คุณก็จะมีงานที่ดีนะครับ สามารถที่จะมีการต่อยอดการพัฒนาได้รับการประคับประคองในเรื่องของการงานต่างๆนั้นประสบความสำเร็จดี มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยผลักดันให้กับตัวคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ไพ่สี่ไม้เนี่ยนะครับ เป็นไพ่ของการที่เราได้รับการแบบดูแล take care นะครับ หรือมีคนคอยช่วยเหลือเรา มีคนคอยให้คำแนะนำกับตัวเรา แล้วก็มีการงานที่ประสบความสำเร็จได้ คุณไปสมัครงานก็มีโอกาสจะได้งานนะครับ มีโอกาสเริ่มต้นงานที่ดีได้นะ สำหรับใครที่ไปสมัครงานใหม่ บางคนอาจจะอยากออกจากงานนิดนึงเนาะ เพราะว่าเท่าที่ดูคือบางทีคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับ เพราะเงินเดือนอาจจะน้อย แล้วมันเป็นช่วงปลายปีคุณอาจจะอยากเปลี่ยนไปทำงานอื่นเพื่อที่จะได้หารายได้ต่างๆนั้นเพิ่มเติมมากขึ้น หรือบางคนมีความรู้สึกอึดอัดใจ มีความรู้สึกเหนื่อย มีความแบกภาระในสำหรับบางคนเนาะ สำหรับชาวกันเนี่ยมีไพ่สิบไม้ แต่สิบไม้เนี่ยเป็นไพ่กลางๆไม่ใช่ไพ่เสีย เพราะว่ามันแปลว่าแบกภาระก่อน แต่มันจะมีความมั่นคงได้นะครับ ดังนั้นชาวกันลัคนากันเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป หนึ่งไม้หมายถึงการประคับประคองในเรื่องของการงาน หรือคุณจะเอาการต่อยอดการพัฒนานั้นมาเรียนรู้มาปรับก็ได้ เพื่อที่เราจะได้ไปสู่สิ่งที่เรา ไปถึงจุดเป้าหมายที่เร็วขึ้นนะครับแปดไม้หมายถึงการใช้ ในเรื่องของศักยภาพของตัวเราเองเนี่ยไปสู่จุดมุ่งหมายเป้าหมายสิ่งที่เร็วขึ้นส่วน Four of Wands เนี่ยแปลว่าคุณสามารถที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานที่ดีถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมถ้าคุณอดทนคุณอดกลั้นคุณสู้คุณแบกภาระถึงคุณจะเหนื่อยถึงคุณจะหนักถึงคุณจะมีภาระที่ต้องรับผิดชอบแต่ถ้าคุณทำได้มันจะประสบความสำเร็จและมีความยั่งยืนมั่นคงมากขึ้นแต่ถ้าเกิดใครนะครับที่ไม่สามารถที่จะทนอยู่ได้นะครับอันนี้ก็เข้าใจว่าคับที่อยู่ได้อ่าคับที่มันอยู่ได้แต่คับใจมันอยู่ยากเนาะบางคนก็อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะมันมีความกดดันเข้ามาสำหรับบางคนอาจจะมีความกดดันหรือมีความรู้สึกว่าอิ่มตัวแล้วอยู่ที่นี้รู้สึกมันไม่ค่อยมีการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพอะไรให้เราต้อง challenge อีกแล้วนะครับมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับเหนื่อยเฉื่อยชาไปแล้วนะครับเป็นอะไรที่เราจะต้องถึงเวลาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมันก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มเป็นทิศทางของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเดินทางนะครับอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งเด็กถือไม้เนี่ยมันก็คล้ายๆหนึ่งไม้นะครับเป็นการเริ่มต้นใหม่ประมาณนั้นก็แสดงว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองนะครับจะได้งานใหม่เนาะก็อะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะความเครียดความวิตกความกังวลก็ค่อยๆปล่อยวางไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องจริงจังเกินไปคำว่าไม่ต้องซีเรียสเนี่ยไม่ต้องจริงจังเนี่ยพูดง่ายแต่ทำยากเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะยังไงชาวกันย์ก็พยายามอย่า perfectionist เกินไปอ่ะนะครับก็คือหมายถึงว่าทำอะไรอย่า perfect เกินไปอย่าพยายามเป๊ะเกินไปนะครับอารมณ์อร่วยได้ก็ปล่อยวางไปบางทีชาวกันย์อาจจะนอยนอยเก่งนิดนึงอะเนาะก็อยากจะทำให้ทุกอย่างมันดีไงแล้วมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดเราก็รู้สึกนอยอะประมาณนั้นจริงๆเราอาจจะกดดันและแบกภาระด้วยตัวเราเองชาวกันย์ลัคนากันย์ลองปรับมุมมองดูนะครับกับในเรื่องของ ความรู้สึกกับในเรื่องของการทำงานบางทีเราอาจจะหมดไฟหมด passion บ้างนะครับแต่ถ้าเรารู้จักที่จะปลุกเร้าในเรื่องของ passion ของเราขึ้นมาจากเด็กถือไม้เนี่ยมันจะพุ่งทะยานเลยนะอันนี้ passion คือมาเต็มเลยนะชาวกันย์เนี่ยการทำงานนะครับการงานจะพุ่งกระฉูดเลยนะครับออเดอร์จะรัวเลยนะใครทำงานธุรกิจนะครับดีลอะไรไว้เนี่ยจะได้แบบปังมากนะครับส่งท้ายปีเก่าไปเลยแบบนั้นน่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการงานที่เติบโตมั่นคงที่ดีโดยเฉพาะใครทำงานก็จะได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆเพราะเรามีโปรเจกต์มีไอเดียมีสิ่งต่างๆที่นำเสนอเจ้านายทำให้เราอะได้รับการสนับสนุนที่ดีและเกิดความมั่นคงนะครับอย่าลืมนะว่าถ้างานเยอะงานสุมงาน อะไรมากมายเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่ามันกำลังจะดีขึ้นสำหรับชาวกันย์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับสำหรับใครที่กำลังมีประเด็นมีปัญหากันไพ่แฮงแมนมีความรู้สึกอึดอัดใจมีความรู้สึกที่อยากจะเปลี่ยนแปลงแต่บางทีเราก็รู้สึกว่ามืดแปดด้านเหมือนกันนะก็คือไพ่แปดดาบมีความรู้สึกวิตกกังวลว่าแบบมันอึดอัดอะอยากจะเปลี่ยนแปลงแต่บางทีเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีความมั่นใจว่าเราจะไปต่อได้หรือไม่นะครับก็มีดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งลัคนาเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์แปลว่าเรายังมีโอกาสที่จะมีคนคอยช่วยเหลือคนคอยสนับสนุนโดยเฉพาะในช่วงของวันที่สามธันวาเป็นต้นไปเพราะดาวพฤหัสบดีจะเดินหน้าในราศี มีนใช่ไหมครับและเล็งมาที่ราศีกันย์ทำให้เรามีโอกาสจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนอะไรที่มืดแปดด้านอะไรที่มีความรู้สึกที่ไม่มั่นใจเนี่ยพยายามปลดปล่อยพลังงานไปสักนิดหนึ่งมีไพ่ใบนี้นะครับคือไพ่ Nine of Cups Nine of Cups แปลว่าตัวคุณเองอาจจะยังมีโอกาสมีแนวโน้มของการปล่อยวางได้สามารถแก้ไขปัญหาได้มีไพ่ The Magician มาด้วย The Magician กับ Nine of Cups เนี่ยมาบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าชาวกันลัคนากันพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับ The Magician หมายถึงไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไพ่ของการปรับปรุงการแก้ไขสถานการณ์ส่วนไพ่ Nine of Cups คือการรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองเปิดมุมมองในทางมุม positive นะครับในทางมุมบวกนิดนึงแล้วตัวคุณเองจะสามารถหลุดพ้นหาทางออกได้จากไพ่แปดดาบนี้นะครับ อุปสรรคปัญหามันมีอยู่ทุกที่ทุกเวลานะครับชาวกันลัคนากันไม่ต้องกลัวปัญหาไม่ต้องกลัวอุปสรรคเพราะคุณเกิดมาพร้อมกับ อลิของดวงโลกมันแปลว่าเราสามารถที่จะมีพรวิเศษนะครับมีในเรื่องของชาวปัญญานะครับกับการที่จะเอาตัวรอดได้ไพ่ดาวพุธคือดาวประจำตัวเนี่ยก็คือไพ่ The Magician The Magician คือหมายถึงดาวพุธดาวพุธหมายถึงการติดต่อการสื่อสารหมายถึงการแก้ไขปัญหาคุณมีชาวปัญญากับการแก้ไขปัญหาอยู่แล้วดังนั้นชาวกันลัคนากันไม่ต้องกังวลแค่คุณต้องพักนิดหนึ่งแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณจะสามารถหลุดพ้นและแก้ไขปัญหาได้นะครับ ในช่วงของการส่งท้ายปีเก่านี้นะครับคุณจะมีความสุขความสมหวังมากขึ้นถ้าเรารู้จักปล่อยวาง ไพ่ใบนี้นะครับคือไพ่ Nine of Cups คือการมีความสุขความสมหวังท่ามกลางความรู้สึกที่ดีนะครับถึงแม้บางคนอาจจะมีเพื่อนหรือไม่มีเพื่อนก็แล้วแต่มันจะมีโอกาสที่คุณจะได้สังสรรค์ได้ไปเที่ยวนะครับในจุดที่เราไม่เคยไปหรืออาจจะเคยไปแล้วรู้สึกความประทับใจนะครับมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรไปเจอเพื่อนไปเจอญาติพี่น้องไปเจออะไรที่ได้สังคมมากขึ้นเพราะว่ามันอาจจะเคยปิดในเรื่องของโรคระบาดไปใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันเริ่มฟื้นฟูละเริ่มมีการเปิด จังหวัดเปิดประเทศมากแล้วนะครับก็จะมีอะไรที่มีแหล่งท่องเที่ยวทำให้ชาวกันลัคนากันได้เปิดหูเปิดตามากขึ้นหรือสามารถที่จะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานอะไรที่มันเป็น สิ่งดีๆเข้ามากับการผ่อนคลายเนาะเพราะว่าเราก็เหนื่อยมาทั้งปีแล้วเราก็อยากจะพักผ่อนเนี่ยชาวกันย์ลัคนากันย์ก็เต็มที่ไปเลยแต่นะครับ ไพ่เตือนมานิดนึงนะว่าอย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปนะเพราะว่าสถานการณ์นะครับอาจจะยังดูต้องดูสถานการณ์ไปก่อนเนาะเพราะบางทีอ่ะมันก็อาจจะมีสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนกับไม่ชอบมาพากลดังนั้นก็ก็อย่าสนุกจนเกินเลยเนาะแล้วก็พยายาม save save เงินนิดนึงนะมี Five of Pentacles มาแปลว่าบางทีคุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะนะครับในช่วง ปิดปีใหม่นี้นะครับแต่ไม่ต้องกังวลมีไพ่แปดเหรียญขึ้นมาช่วยชีวิตชาวกันย์เอาไว้นะครับคือไพ่แปดเหรียญก่อนแปดเหรียญเนี่ยแปลว่าการงานที่ดีแล้วถูกไหมเพราะมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีมากเลยส่วนการเงินได้แปดเหรียญก็ไม่ไม่ขี้เหร่นะแปดเต็มสิบถึงแม้จะไม่ได้หวือหวามากแต่มันก็สามารถหมุนเงินได้เรื่อยๆสามารถที่จะมีรายได้เข้ามาแบบเรื่อยๆนะครับเข้ามาแบบอย่างสม่ำเสมอเข้ามาแบบ เยอะพอสมควรแต่มันก็ไม่ได้เยอะแบบหวือหวาแต่มันก็เยอะในระดับหนึ่งแต่ แต่เดี๋ยวผมจะทำ เรื่องของโชคลาภให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่ออาจจะมีโชคลาภที่ดีกว่าเพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ว่าแปดเหรียญก็ไม่น้อยหน้านะครับมีการเงินที่ยังหมุนสะพัดได้ดีมีเงินเก็บมีเงินใช้มีเงินค่อนข้างแบบโอเคเลยแหละถือว่าเราก็ไม่น้อยหน้านะสำหรับชาวกันย์เนี่ยสามารถที่จะมีการเงินที่หมุนได้สภาพคล่องดีเลยแต่ต้องดูแลจัดการนิดนึงเพราะว่าบางทีเราอาจจะมีรายจ่ายเยอะหน่อยนะครับมีไพ่ Five of Pentacles ถ้าคุณไม่เซฟเงินอาจจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับเอ่อเดินชนเดือนได้นะครับหรืออาจจะมีการใช้จ่ายเกินตัวอะไรแบบนี้ดังนั้นชาวกันย์ลัคนากันย์ บริหารจัดการเรื่องการเงินนิดนึงทำ Money Management ด้วยนะครับเท่าที่ดูไพ่ของ ต้นเดือนจะได้เก้าเหรียญอันนั้นเก็บไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเงินมันก็จะมีจ่ายออกไปบ้างนะครับมันเป็นในช่วงปลายปีบางคนก็อยากจับจ่ายใช้สอยอยากจะซื้อนะครับของบันเทิงเริงใจหรืออยากจะซื้อของสิ่งของใหม่ๆเข้าบ้านนะครับอยากได้มือถือใหม่อยากได้กระเป๋าใหม่อยากได้รองเท้าใหม่อยากได้รถใหม่อยากได้อะไรใหม่ๆนะครับในปีใหม่เนาะบางคนก็อาจจะใช้เงินมือเติบหน่อยอะไรแบบนี้ก็พยายามจัดสรรนิดนึงเนาะรายได้ก็พอได้แหละพอโอเคอยู่นะไม่ต้องกังวลมากนะครับแค่จัดการในเรื่องของการ ทำรายรับรายจ่ายหรือ money management นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์ในช่วงครึ่งหลังเดือนธันวา ไพ่ใบแรกนะครับโชคลาภกับในเรื่องการงานที่มีการเติบโตสิบเหรียญมาแล้วนะครับไพ่เจดโอเคชาวกันย์ลัคนากันย์ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรไพ่เดทขึ้นมาในโชคลาภแปลว่าใครที่มีประเด็นในเรื่องของปัญหาสุขภาพอนามัยต่างๆมีโอกาสที่จะน่าจะมีโอกาสบรรเทารักษาได้หรือหายแบบนี้เป็นต้นมีโอกาสมีโชคมีลาภกับในเรื่องของ คนทางไกลนะครับแล้วก็ต่างถิ่นต่างแดนหรือมีโอกาสได้โชคได้ลาภกับการสูญเสียนะครับก็อาจจะเป็นทุกขลาภนิดนึงเนาะอย่างเช่นใครทำประกันไว้อาจจะได้เงินประกันนะครับได้เงินประกันตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนเอาไว้เนี่ยจะได้รับผลตอบแทนกลับมาแบบนี้เป็นต้นเพราะว่าโชคลาภเราจะค่อนข้างทายไปในทางที่ดีเนาะแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพอนามัยด้วยบางคนอาจจะได้รับสินเชื่อสินไหมจากในเรื่องของประกันแบบนี้ก็ได้เนาะแล้วก็มีไพ่นี่เลยนะครับสิบเหรียญมาชาวกันลัคนากันมีโอกาสมีโชคมีลาภเรื่องอสังหาริมทรัพย์การเงินที่อู้ฟู่มากเลยนะแสดงว่าไพ่ใบนี้คือแปดเหรียญมาแต่สิบเหรียญมาพัฒนาถึงสิบเหรียญไปเลยแปลว่าชาวกัน เงินดีมากๆนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับต้นเดือนได้เก้าเหรียญปลายเดือนได้สิบเหรียญเป็นโชคลาภอ่ะแปลว่าเราจะมีโชคลาภกับในเรื่องอสังหาริมทรัพย์การลงทุนต่างๆหรือลาภลอยแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ตัวคุณจะมีโชคมีลาภกับในเรื่องของการงานโดดเด่นพัฒนาที่ดีแล้วมีโอกาสที่ตัวคุณจะเติบโตในสายงานมีการปรับตำแหน่งมีการเลื่อนขั้นตอนแรกก็คิดอยู่ว่ามีการเลื่อนขั้นไหมนะแต่มันยังไม่มีไพ่พอไพ่โชคลาภมาปุ๊บใครรอคอยในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานเงินเดือนบอกเลยชาวกันนะครับเป็นเอกเป็นเด่นมากๆเลยเงินอู้ฟู่มากนะครับสิบเหรียญมาแล้วนะชาวกันก็โชคดีแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแต่อย่าลืมนะครับว่าอย่าลงทุนมากจนเกินไปและก็อย่าเสี่ยงกับลาภลอยมากเกินไปเพราะมีไพ่เดทตอนมันได้มันได้สิบเหรียญแต่ตอนมันเสียมันเสียหมดเลยนะครับสิบเลยนะครับก็คือเดทนะบริหารความเสี่ยงด้วยนะครับช่องนี้ไม่ได้ชี้นำในการลงทุนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ